สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ เพื่อต่อลมหายใจให้กับ Channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับ คืนนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ เวลาดีสำหรับพวกเรานะครับ แต่ไม่ใช่เวลาดีสำหรับทีมลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะครับลิเวอร์พูลนะครับก็จะบุกไปเยือนทีมคริสตัลพาเลซนะครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ โดยนะครับนัดนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญนะครับที่ทีมพวกเรานะครับต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพื่อไล่จี้นะครับทีมอาร์เซนอลให้ได้มากที่สุดนะครับตารางคะแนนณตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่สองของตารางนะครับลงเล่นไปแล้วสิบห้านัดชนะสิบนัดเสมอสี่เกมนะครับแพ้หนึ่งเกมยิงได้สามสิบสี่ประตูเสียสิบสี่ประตูประตูได้เสียนะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลดีกว่าทุกทีมนะครับประตูได้เสียบวกยี่สิบนะครับดีกว่าทีมอาร์เซนอลด้วยซ้ำนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะครับแม้ว่าทีมลิเวอร์พูลจะตามหลังทีมอาร์เซนอลอยู่สองคะแนนก็ตามนะครับถ้าเกมนะครับในช่วงคืนนี้ทีมลิเวอร์พูลสามารถชนะทีมคริสตัลพาเลซได้ในช่วงหัวค่ำนะครับทีมลิเวอร์พูลก็จะแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับและก็ไปรอลุ้นอีกทีนะครับในช่วงกลางดึกเที่ยงคืนครึ่งนะครับทีมอาร์เซนอลก็จะบุกไปเยือนทีมแอสตันวิลล่านะครับถ้าก็หวังว่าทีมแอสตันวิลล่าจะชนะทีมอาร์เซนอลได้นะครับถ้าทีมอาร์เซนอลนะครับพลาดท่าแพ้ทีมแอสตันวิลล่าและลิเวอร์พูลนะครับชนะทีมคริสตัลพาเลซได้นะครับอย่างน้อยทีมลิเวอร์พูลก็จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับประจำอาทิตย์นี้นะครับผมส่วนทีมคริสตัลพาเลซนะครับปัจจุบันนะครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตกลงมาอยู่ในอันดับที่สิบสี่ของตารางแล้วนะครับลงเล่นไปสิบห้าเกมนะครับชนะสี่เสมอสี่แพ้ถึงเจ็ดนะครับมีอยู่ถึงสิบหกมีอยู่แค่สิบหกคะแนนเท่านั้นนะครับประตูได้เสียลบเจ็ดเลยทีเดียวนะครับพวกเขาสู้ตายแน่นอนนะครับสำหรับทีมคริสตัลพาเลซในคืนนี้นะครับเพื่อหนีท้ายตารางนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมคืนนี้นะครับที่เจอร์เก้นคล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมครับเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับหลายเรื่องที่น่าสนใจเหมือนเช่นเคยนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับคล็อปป์เปิดเผยว่าเขาคาดหวังว่าทีมลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะในเกมคืนนี้ได้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีทีมไหนทั้งนั้นที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้อยู่ดีไม่ว่าทีมไหนจะชนะในสัปดาห์นี้ก็ตามเพราะเกมคืนนี้ก็เป็นเกมแค่นัดที่สิบหกเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลต้องเก็บแต้มกลับบ้านให้ได้เรื่องที่สองคล็อปป์เปิดเผยว่าเขารู้สึกดีใจนะครับที่กำลังจะได้คุมทีมลิเวอร์พูลแข่งกับทีมของรอยฮอดสันอีกครั้งนะครับแต่ก็รู้สึกแปลกใจเช่นกันนะครับที่เห็นรอยฮอดสันยังคงคุมทีมฟุตบอลอยู่ฮอดสันนะครับดูมีความสุขกับงานคุมทีมฟุตบอลในมุมมองของเขาแล้วนะครับเขาคิดว่าฮอดสันเป็นผู้จัดการทีมที่น่าเคารพคนหนึ่งนะครับและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้เรื่องที่สามนะครับคล็อปป์ไม่ได้คาดหวังว่าเกมคืนนี้จะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นอีกหนึ่งเกมของทีมลิเวอร์พูลเขาเชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับดีพอที่จะชนะทีมคู่แข่งทุกทีมได้ตอนนี้เขาก็ยังคงรู้สึกพึงพอใจกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เขาหวังว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะโชว์ฟอร์มได้ดีแบบนี้ต่อไปได้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งฤดูกาลที่เหลือแม้บางทีเขาจะรู้สึกว่าทีมลิเวอร์พูลควรเก็บคะแนนได้มากกว่านี้สัก สองถึงสาม แต้มก็ตามนะครับแต่เขาก็พอใจกับตำแหน่งของทีมลิเวอร์พูลในขณะนี้แล้วเพราะแค่เตรียมทีมให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมต่อไปก็ถือเป็นหนึ่งเรื่องที่ยากพอแล้วในตอนนี้ เรื่องที่สี่นะครับคล็อปป์เปิดเผยว่าเขาเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับที่ผู้คนออกมาตั้งคำถามและข้อสงสัยเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในทีมลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ว่าจะไปรอดหรือไม่นะครับแต่ตอนนี้เขาก็คิดว่าทีมลิเวอร์พูลชุด สองจุดศูนย์ นะครับได้เดินทางมาถูกทางแล้วนะครับอีกทั้งยังแสดงสัญญาณที่ดีออกมาให้ทุกคนได้เห็นอีกด้วยว่าทีมนี้มีดีแค่ไหนแต่อย่างไรก็ตามนะครับหนทางยังอีกยาวไกลตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลแค่เดินทางมาถึงครึ่งทางของฤดูกาลเท่านั้นเขานะครับพอใจที่ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เล่นกันด้วยความมั่นใจเพราะความมั่นใจจะช่วยให้ทีมสร้างผลงานที่ดีออกมาได้ เรื่องที่ห้านะครับคล็อปป์เชื่อมั่นว่านักเตะลิเวอร์พูลตัวใหม่อย่างไรอันกราเฟนแบร์ก โซโบสไลและเอนโดจะปรับตัวเข้ากับโปรแกรมการแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคมที่แน่นเอียดนะครับของพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะนักเตะทั้งสามรายนั้นมีประสบการณ์การเล่นระดับนานาชาติมาแล้ว เรื่องที่หกนะครับคล็อปป์นะครับได้ออกมาอธิบายสาเหตุที่ลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ว่าสำหรับเขาแล้วนะครับการซื้อนักเตะสักคนมาร่วมทีมนั้นเป็นงานที่ยากเสมอเขาจึงไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมผู้คนถึงคิดว่าเรื่องการซื้อนักเตะนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายการซื้อนักเตะใหม่ต้องใช้เงินและนักเตะคนนั้นต้องเป็นนักเตะที่ใช่สำหรับทีมลิเวอร์พูลอีกด้วยตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลมีเซ็นเตอร์แบ็กให้ใช้งานอยู่ถึงสี่คนแล้วเขาจึงไม่ได้คิดถึงเรื่องการซื้อนะครับเซ็นเตอร์แบ็กในเดือนมกราคมด้วยซ้ำในเวลานี้นะครับดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะซื้อเซ็นเตอร์แบ็กเพิ่มในเดือนมกราคมนะครับแม้ช่วงนี้จะมีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูก็ตามนะครับเกี่ยวกับกองหลังฝรั่งเศสนะครับเรื่องที่เจ็ดนะครับคล็อปเปิดเผยว่านะครับเปิดเผยข่าวดีว่าอลิซงนะครับสามารถซ้อมได้แล้วนะครับคืนนี้นะครับจึงมีโอกาสเช่นกันนะครับที่อลิซงจะกลับมาลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลได้อีกครั้งแต่ก็ต้องตัดสินใจกันอีกครั้งว่าจะเอายังไงต่อไปนะครับส่วนอาการบาดเจ็บของแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับต้องติดตามดูอาการวันต่อวันแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดนะครับที่แน่ๆก็คือแม็กกาจะไม่ได้ลงเล่นในเกมคืนนี้แน่นอนนะครับเรื่องที่แปดนะครับคล็อปเชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะคอยให้กำลังใจโจเอลมาติปช่วงที่มาติปนะครับรักษาอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล แน่นอนนะครับใจจริงแล้วของเขานะครับเขาอยากให้ทีมลิเวอร์พูลยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับมาติปนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับการตัดสินใจในเรื่องนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขานะครับเรื่องที่เก้านะครับคล็อปยกย่องฟานไดอีกครั้งว่าฟานไดเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกนะครับและเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมเสมอนะครับและตลอดไปครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เจอร์เก้นคล็อปได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมคืนนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูความพร้อมของทีมคริสตัลพาเลซกันแบบสั้นๆนะครับก่อนเกมคืนนี้นะครับทีมคริสตัลพาเลซมีนักเตะบาดเจ็บอยู่ถึงหกคนเลยทีเดียวนะครับได้แก่ไทลิกบิชเชลนะครับเอเบเลซี่เอเซ่นะครับชิคดูกูเล่เยชูลุนกรักซากีนะครับร็อบโฮดิงและดีนเฮนเดอร์สันนะครับส่วนในรายของโอริเซ่ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งนะครับว่าจะพร้อมลงเล่นในเกมคืนนี้ได้อีกหรือไม่นะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับก่อนเกมคืนนี้นะครับรอยฮอดสันยังมีปัญหากับแฟนบอลของทีมตัวเองนะครับจนต้องออกมาขอโทษแฟนบอลคริสตัลพาเลซผ่านสื่อนะครับหลังออกมาวิจารณ์แฟนบอลทีมคริสตัลพาเลซว่านิสัยไม่ดีนะครับที่โหนักเตะและตัวเขานะครับหลังทีมคริสตัลพาเลซแพ้ทีมบอร์นมัธในเกมนัดล่าสุดนะครับก็เรียกได้ว่าทีมคริสตัลพาเลซค่อนข้างมีปัญหารอบด้านเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของผลงานนะครับที่ตอนนี้นะครับต้อง รีบหนีโซนตกชั้นให้ได้นะครับ แล้วก็มีปัญหาของอาการบาดเจ็บนะครับ นักเตะที่ดังๆนะครับ เก่งๆหลายคนนะครับ อย่างไทลิกมิเชลนะครับ เอเซ่นะครับ ชิคดูกูเล่นะครับ ที่มีข่าวกับทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีอาการบาดเจ็บมารบกวนนะครับผม ก็ถือได้ว่าอาจจะเป็นมองอีกมุมนึงก็เป็นข้อได้เปรียบของทีมลิเวอร์พูลก่อนเกมคืนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของกราเฟนแบร์กนะครับที่ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมคืนนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับกราเฟนแบร์กได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกนักเตะลิเวอร์พูลฝึกซ้อมกันเยอะมากๆนะครับ อีกทั้งยังมีการฝึกจำลองสถานการณ์แบบ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง นะครับและ สิบเอ็ดต่อศูนย์ อีกด้วย เขาจึงนะครับสัมผัสได้ว่าเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลทุกคนนั้นเป็นนักเตะที่ดีมาก เขาเชื่อว่าเขาสามารถเล่นร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆได้ ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับทีมลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปป์ได้บอกกับเขาว่าจะให้โอกาสลงสนาม และหวังว่าเขาจะคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ให้ได้ เขาจึงมีความสุขนะครับที่ได้มีโอกาสลงเล่นนะครับและได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับ เรื่องที่สองนะครับกราเฟนแบร์กเปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปป์มอบความมั่นใจให้กับเขานะครับด้วยการให้โอกาสเขาได้ลงสนามนะครับตามคำมั่นสัญญาที่ได้พูดเอาไว้ นอกจากนั้นแล้วคล็อปป์นะครับยังบอกเขานะครับให้สนุกกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่คล็อปป์นะครับช่วยทำให้เขามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับ จนตอนนี้นะครับเขาสัมผัสได้ว่าความมั่นใจของตัวเขาได้กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ เรื่องที่สามนะครับกราเฟนแบร์กเปิดเผยว่าฟานไดและกักโปชอบนะครับและมีทัศนคติที่ดีต่อทีมลิเวอร์พูลมากนะครับ ฟานไดยินดีที่จะช่วยเหลือเขาเสมอ เช่นเดียวกันกับกักโปนะครับที่ใจดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาเช่นกัน ในมุมมองของเขาแล้วนะครับ เขาคิดว่าตอนนี้กักโปมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แม้ตอนที่กักโปยังอยู่กับทีม พี เอส วี กักโปจะเป็นนักเตะที่ดีอยู่แล้วก็ตาม กักโปนะครับสามารถสร้างผลกระทบให้กับทีมลิเวอร์พูล เขาจึงมีความสุขนะครับที่เห็นกักโปโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมลิเวอร์พูล และหวังว่าตัวเองนั้นนะครับจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนกักโปเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกราเฟนแบร์กครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ทาง This is Anfield ได้คาดการเอาไว้นะครับ This is Anfield นะครับก็ได้ออกมาคาดการ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่น่าจะใช้ในเกมคืนนี้ไว้สอง line up เหมือนเช่นเคยนะครับ line up ที่หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูก็คือเคเลเฮอร์นะครับกองหลังประกอบไปด้วยซิมิการ์ดฟานไดโคนาเต้เทนอาโนนะครับกองกลางประกอบไปด้วยโจนเอนโดโซโบสไลนะครับกองหน้านะครับประกอบไปด้วยกักโปนูนเยสและซาร่านะครับผม อีกหนึ่ง line up นะครับที่ทาง This is Anfield คาดการเอาไว้นะครับผู้รักษาประตูก็คือเคเดเฮอร์นะครับกองหลังประกอบไปด้วยซิมิการ์ดนะครับฟานไดโกเมสและเทนอาโนนะครับผมกองกลางนะครับประกอบไปด้วยกราเฟนแบร์กเอนโดโซโบสไลนะครับกองหน้าประกอบไปด้วยดีอาร์ตนูนเยสและซาร่านะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมอยากให้ทีมลิเวอร์พูลนะครับใช้ line up ที่สองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับเจอร์เกนคล็อปอยู่ดีนะครับว่าจะเลือกใช้นักเตะคนไหนลงเล่นในตำแหน่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ซึ่งนะครับเจอร์เกนคล็อปก็ได้ออกมาบอกเป็นนัยๆก่อนเกมนะครับว่าคืนนี้ก็มีโอกาสเช่นกันนะครับที่อลิซงจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลจะเป็นคนไหนนะครับก็ต้องรอกันดูกันต่อไปนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับคือข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาเสนอในคลิปวันนี้นะครับพักหลังนะครับช่องของผมก็จะไม่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับตลาดนักเตะสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากผมนะครับไม่ค่อยอยากเสนอข่าวตลาดนักเตะสักเท่าไหร่นะครับเพราะข่าวส่วนใหญ่ก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับไม่ค่อยมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือระดับสูงนะครับออกมารายงานเลยนะครับแม้ว่านะฮะจะมีข่าวอยู่ออกมาอยู่เรื่อยๆก็ตามว่าทีมลิเวอร์พูลสนใจคนนั้นคนนี้นะครับชมัดแค่เตรียมเจรจากับทางวอล์ฟบวกนะครับเพื่อเอากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสนะครับแต่นะครับแหล่งข่าวระดับสูงนะครับ รวมถึงโรมาโน่นะครับก็ไม่ได้ออกมาพูดเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับเกี่ยวกับการซื้อนักเตะใหม่ในช่วงเดือนมกราคมของทีมลิเวอร์พูลนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อคืนนะครับเจอร์เกนคล็อปก็ออกมาพูดแบบตรงๆเลยว่านะครับเขานะครับไม่มีแนวโน้มนะครับที่จะซื้อเซ็นเตอร์แบ็กเพิ่มในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับเพราะทีมลิเวอร์พูลมีเซ็นเตอร์แบ็กอยู่สี่คนอยู่แล้วนะครับอย่างควอนซ่านะครับโคนาเต้โกเมสและฟานไดนะครับซึ่งคล็อปนะครับก็พูดผ่านสื่อบอกแบบแบบตรงๆเลยว่าเขาคิดว่าสี่คนนี้นะครับก็เพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วนะตอนเวลานี้นะครับแต่ไม่แน่ครับบางทีนะครับไม่ซื้อตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กแต่อาจจะซื้อตำแหน่งอื่นในช่วงเดือนมกราคมก็ได้นะครับก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์กลับไปเหมือนเช่นเคยนะครับก็หวังว่าคืนนี้ทีมลิเวอร์พูลจะชนะด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนทีมคริสตัลพาเลซนะครับอย่าลืมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า